ในป่าในเขานะครับทุกคน นี่เขานู่นครับไก่เยอะมากเลย แต่มันไม่เข้าวันนี้ก็ไม่ได้มาต่อไก่นะครับดูบรรยากาศในป่า มาต่อนกคุ้มครับทุกคน ผมก็มาหาอุ่นนกคุ้ม เมื่อกี้เดินเข้าไปครับ รอยมันหลุดไปสามอันนะหลุดไม่ติดครับ แล้วมันบินข้ามมาฝั่งนี้ ลงตรงนี้ปั๊บแล้วผมมานั่งสักกำครับสักพักเนี้ย วิมันวิ่งข้ามถนนไปอย่างเงี้ยครับตึ๊ดๆๆๆขึ้นไปครับไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราจะไปดูกัน ตัวเดียวครับ หมายแรก หลุดซะแล้วจะแห้วหรือจะหมานไม่รู้วันนี้ครับ แต่บ้านผมก็มีคนต่อเยอะเหมือนกันครับนกคุ้มนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน มันจะติดหรือมันจะไม่ติดแต่เกมมันตกใจผมบินข้ามมานี่ครับ มันวิ่งกลับข้ามข้ามไปฝั่งนู้นครับ หาที่ลำโพงผมเปิดไว้ ลำโพงเปิดแบบนี้ข้างทางนี้ครับ หย่อมเล็กๆนี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย วิ่งข้ามเมื่อกี้ ไม่รู้มันติดหรือไม่ติดไม่รู้นะ มันจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้มันมันมันรูดไปแล้วสามอันเมื่อกี้ไม่ติดครับ ไปดู ติดเถอะฟุกสักตัวนึง วิ่งข้ามมาอย่างเงี้ยเมื่อกี้ครับ อ้าวโดนนะครับ เรียบร้อย นี่ไง ไอตัวเมื่อกี้นี่แหละครับท่าน โอเคครับ เรียบร้อยครับ ครับขอปลดครับ ตัวที่สองผมเห็นวิ่งวิ่งตามทางขึ้นไปเนี่ย เนี่ยผมอุดแวงบนครับมันออกมาจากทางนี้ครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บวิ่งมันปุ๊บปุ๊บ ครับดูสักพักว่ามันจะติดไหม เห็นแล้วครับมันวิ่งไปตัวนึงครับเมื่อกี้ วิ่งไปมันฟูขนไปเลยครับ ไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมีย นกคุ้มนะครับ ติดเถอะ วิ่งออกมาตัวเดียวครับเมื่อกี้วิ่งมาเนี้ย เดี๋ยวอีกแป๊บนึงครับจะพาไปดูครับ เมื่อกี้ได้มาแล้วตัวนึงครับเปลี่ยนที่มามาที่ที่สองครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูครับ โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปดูครับเมื่อกี้มันวิ่งขึ้นไปสักสองนาทีครับไม่รู้ว่าจะติดไหม มันวิ่งเข้าไปหาลำโพงเมื่อกี้นะครับ ติดกันเถอะ เมื่อกี้วิ่งมาจากทางนี้ครับเนี่ย ติดหรือเปล่า ติดครับเรียบร้อย หนึ่งตัวครับวิ่งมาเมื่อกี้ นี่ครับ ตัวเมียนะครับ แต่มีสอง โอเคครับขอปลดครับ